เนี่ยหลวงพ่อเริ่มจากโทสะ ตาเห็นรูปโทสะก็เกิด หูได้ยินเสียงโทสะก็เกิด จมูกได้กลิ่นโทสะก็เกิดลิ้นกระทบรสโทสะก็เกิด กายกระทบสัมผัสโทสะก็เกิดใจคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวโทสะก็เกิดอีกแล้วโทสะนะเกิดบ่อยๆนะ เนี่ยก็เห็นโทสะเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับ กระทบอารมณ์อีกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับ ดูอยู่อย่างเงี้ย พอดูโทสะชำนาญต่อไปมันก็ดูตัวอื่นได้ นะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นการดูนามธรรมในจิตใจเรานะ ขอแนะนำเลยดูให้ถ่องแท้ซะหนึ่งตัวอย่างหลวงพ่อเริ่มดูจากตัวโทสะเพราะว่ามีบ่อย พอเราดูโทสะชำนาญต่อไปราคะเกิดเราก็เห็น โมหะเกิดเราก็เห็นฟุ้งซ่านเกิดเราก็เห็นหดหู่เกิดเราก็เห็น สุขเกิดเราก็เห็นทุกข์เกิดเราก็เห็นเฉยๆเกิดเราก็เห็น ค่อยๆเห็นมากขึ้นมากขึ้นนะ ตัวนามธรรมมันมีจำนวนมาก แต่เริ่มต้นเอาตัวเดียวก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงสอนในสติปัฏฐานไงดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะเห็นไหมสอนง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ได้สอนอะไรที่ลึกลับเลย ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของโออาเปิดเผยนะไม่ได้หลบหลบซ่อนๆไม่มีอะไรเรื่องมากนะตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว แม้เวลาใครเข้าใจธรรมะนะจะอุทานว่าแจ่มแจ้งนักพระเจ้าข้าเหมือนเปิดของคว่ำอยู่ให้หงายนะ เหมือนพระองค์จุดประทีปจุดไฟ โดยหวังว่าคนที่ตาไม่บอดจะมองเห็นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องง่ายๆถ้ามีแสงไฟเราก็มองเห็นว่าตาเราไม่บอด เป็นเรื่องธรรมดาเลย นะไม่อย่าไปนึกนะว่าโอ้การปฏิบัติธรรมต้องทำอะไรที่ไม่ธรรมดาเหนือธรรมดายากเย็นแสนเข็ญ ไม่ใช่เลย ธรรมะเป็นเรื่องธรรมดาที่สุดเลยนะมันธรรมดาจนเรานึกไม่ถึง